ผมจะบอกว่า อีก1 เดือนเราจะ reset zero ต้องบอกก่อนนะว่าคือถ้าผมพูดสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ถูกใจใครหรือว่า ไม่มีใครเห็นด้วยไม่ happy เนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผม ปรึกษามาแล้วแล้วก็ ไม่มีใครรู้เลย มีรู้เรื่องนี้มีรู้กันแค่2 คน นะแต่อีกคนนึงมัน มีก็เหมือนไม่มีมันไม่มานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ตำรวจก็ไม่รู้หมอก็ไม่รู้ช่างก็ไม่รู้ developer ก็ไม่รู้แอดมินก็ไม่รู้ นะครับ ก็คือผมจะบอกว่า อีก1 เดือนเราจะ reset zero หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น พูดเล่นพูดเล่น โอเค เอาแบบสำคัญสำคัญเลยนะอันนี้สาระและไม่แกล้งละ นะครับ เรื่องแรกก่อนเลยผมจะพูดถึงเกี่ยวกับ คนที่ report มาถึงผมเกี่ยวกับประชาชนใช่ไหมที่บอกว่าอยากจะให้มี สิ่งที่เพิ่มเลือดได้บ้างเพราะว่าบางคนเนี่ยมีเป็นกงเป็นกลุ่มกันแต่ไม่อยากขึ้นกับสภาเพราะว่าเล่นเป็นประชาชนธรรมดาเอาไว้ทำคอนเทนต์เพราะว่าเราทำอาวุธมาเอาไว้เล่นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ dev เพิ่ม bandage นะครับ ผมจะให้ dev เพิ่ม bandage แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเพิ่มให้ในโต๊ะ craft เนี่ยมันจะดูธรรมดาไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอ่ะจะลดค่ารักษาของหมอ ไม่ว่าจะขึ้นเตียงชุบในเมืองนอกเมือง airdrop อะไรก็แล้วแต่เราจะลดค่ารักษาพยาบาลลงนะครับแต่เพิ่ม bandage ให้หน่วยงานหมอ เอาไว้จำหน่ายแต่ทีนี้คุณสมบัติของ bandage เนี่ยผมจะบอกกันว่ามันอาจจะ เพิ่มไม่เท่า painkiller นะครับ อาจจะเพิ่มกดอาจจะปั๊มเร็วกว่าแต่อาจจะเพิ่มไม่เท่า painkiller เพื่อให้ประชาชนธรรมดาได้ใช้กัน อันนี้ไม่รู้ว่าเห็นด้วยกันหรือเปล่า นะแต่คือแบบราคาอาจจะไม่แรงหรอกนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็พยายามจะให้ มันไกล่เกลี่ยกับรายได้ของหมอเนี่ยไม่กระทบเยอะนะครับผมส่วนช่างนี่ เดี๋ยวผมจะให้เรื่องเพิ่มไอ้นี่ไปอะไรวะ แป๊บนึงผมนึกชื่อไม่ออกเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวย้อนแชทดู ส่วนเรื่องที่สำคัญจริงๆเนี่ย หลังจากที่เรารีเมืองรอบนี้นะครับหลังจากที่ developer เราปรับเสร็จแล้วเนี่ย เราจะปิดปูนนอกเมือง ทั้งหมด และเปิดตึกปูน แต่คืออันนี้มันธรรมดาไป ผมอยากจะบอกว่า หลังจากวันนี้ปูนเป็นของถูกกฎหมายไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไปแล้วนะ ข้อแม้คือ ปูนทุกกองจะคูลดาวน์30 นาที ทีนี้คือผมอยากจะบอกว่ามันจะไม่ใช่พื้นที่สุ่มเสี่ยงหรือว่าพื้นที่ที่แบบไม่มีกฎหมายอะไรทั้งสิ้น มันเปรียบเสมือน ของงานขาว แล้วจกต้องใช้ตำรวจไหมไม่ต้องครับ ไม่ต้องใช้ ใครอยู่ดึกอยู่เช้าคนน้อยคนเยอะใครได้ก็เอาไปเลย แต่อยากจะบอกว่าคือต้องบอกก่อนว่าที่ผมทำแบบนี้เนี่ย ขอพูดเรื่องเกี่ยวกับรถของตำรวจก่อนเลยผมยังคงยืนยันคำเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นความถึกความแรงอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่มีการ nerf หรือว่าลดลงใดๆทั้งสิ้นนะ แต่คือผมลดเกี่ยวกับกองปูนเนี่ยก็คือเราจะปรับให้เป็นถูกกฎหมายนะครับจำนวนที่ใช้ตีอาวุธเนี่ยใช้เท่าเดิมนะครับผมส่วนคนที่ดองเอาไว้ซื้อขายเก็งกำไรหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่คือผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ปรับสภาพให้เข้ากับเมืองที่จะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณจะโดนแย่งปูนจะเกิดปะทะวาจาจะ โดนปล้นโดนฆ่าอะไรก็ตามแต่มันคือของถูกกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้น แจ้งความได้ปกติ ขอบคุณกีตาร์ครับผมในตามที่สามนะครับขออนุญาตปิดเสียงคำหนึ่ง ทีนี้คือ สิ่งที่ผมทำแบบนี้ก็คือว่าผมต้องการลดปัดการปะทะไม่ว่าจะเป็นคารมอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ระหว่างตำรวจกับประชาชนในการไล่เคสผมเข้าใจอยู่นะว่ารถตำรวจมันค่อนข้างโหดแล้วประชาชนก็ไม่ได้มีรถ ในขณะที่แรงๆมาเจอกับตำรวจผมก็เลยเลือกที่จะให้ประชาชนไปเล่นกันเองทีนี้คุณจะแบบรักกัน24ชั่วโมง อ๋อเจอหน้ากันแบ่งคนละกงคนละกองตึกปูนมี10กองแบ่งคนละ5คนละชั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับการเจรจาของพวกคุณเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือจะไม่มีนักเลงจะไม่มีอะไรทั้งนั้น ผมจะลด การไล่เคสหรือว่าอะไรประมาณนี้คือมันค่อนข้างแบบรุนแรงนะครับเราก็เลยจะให้มาเป็น คือต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้ในเมืองเรา มันขาดคอนเทนต์เวลาพูดคุยสืบสวนสอบสวนอะไรจนเกินไปนะครับบางทีแบบตำรวจเขาต้องการทำตามขั้นตอนของเขาเพราะว่าเขาถูกปลูกฝังมาแบบนี้ประชาชนก็อาจจะมี ไม่พอใจบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะปรับให้มันเป็นมูฟแบบนี้แล้วกัน ทุกคนจะต้อง เข้าใจกันมากขึ้นนะครับอยากจะให้อย่างคนที่ทำอาวุธมาไม่ว่าจะเป็นมีแก๊งหรือไม่มีแก๊งเนี่ยคือคุณก็จะต้อง มีความอยากเล่นบ้างแหละ คุณจะต้องมีความอยากเล่นบ้างแหละที่ จะไป ทำคอนเทนต์เอาอาวุธไปปล้นไปฆ่าไปนู่นนี่นั่นบางคนเป็นสตรีมเมอร์คือเราก็เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันก็ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของคุณแล้วไม่ว่าจะเป็นการปลอมตัวใส่หน้ากากปิดเสียงจะไปปล้นคนนู้นขโมยคนนี้อะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือแล้วแต่เต็มที่เลยบอกไว้ชัดเจนนะครับคือมันคืองานขาวชนิดหนึ่งที่เราต้องไปแย่งกันเองนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับคือ หลังจากวันนี้เนี่ย จะไม่มี ค่าปรับปูนแล้วจะไม่มีตำรวจไปจับคุณแล้วจะไม่มีแจ้งเตือน alert ขึ้นตำรวจแล้วว่าคุณจะต้อง ไป รอตำรวจเท่านี้แล้วจบคือเราเปิด24ชั่วโมงครับ คือเราจะเปิด24ชั่วโมงเลย ก็คือเต็มที่คุณไปแยกกันเองเลยแต่อย่าลืมนะ1กองมี cooldown 30นาทีนะครับ มีเพิ่มงานดำไหมมี ทีนี้คือตำรวจก็อาจจะมีแค่แคปซูล งัดบ้าน งัดร้าน แต่คือเรื่องที่ปวดหัวเข้ามาแน่ๆผมเชื่อว่ามันจะต้องมีพวกแบบ ในเมืองแบบจิตใจเร็วๆหน่อยพวกที่แบบว่ารวมคนไป กดขี่ประชาชนไม่มีทางสู้ไปแย่งกองปูนไปยืนเฝ้าเป็นมาเฟียซึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะฉะนั้น ขอให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นคุณ F12 นะฮะไม่ต้องมีโทรศัพท์หรือมีไม่มีก็ได้เพราะฉะนั้นคุณ F12 มาแล้วก็ถ่ายรูปไปแจ้งความผมอยากจะให้เกี่ยวกับความเกี่ยวกับการพูดคุยหรือว่าการสอบสวนอะไรเงี้ยคือเราเพิ่มความ roleplay เข้าไปในเมืองเราหน่อยเพราะตอนนี้คือแบบมันค่อนข้างน้อยไปทุกทีแล้วมันทำให้แบบ พวกคุณมาเล่นกันแค่ขโมยปูนหนีตำรวจตับติดคุกอะไรประมาณนี้คือมัน จริงความเป็น GTA roleplay มันค่อนข้างหายไปผมขอปรับเปลี่ยนเรื่องตรงนี้แล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะไม่ คุณอาจจะไม่เคยเล่นที่อื่นมาหรือว่า เมืองอื่นอาจจะไม่มีแบบนี้ผมว่าที่นี่น่าจะเป็นที่แรกเพราะฉะนั้นอยากจะให้การปรับตัวให้มีบทสนทนามากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องกฎหมายเวลาปล้นติดคุกหรือทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยแยกแยะให้ชัดเจนนะครับอันไหนเป็นการทำร้ายร่างกายจนสลบทำร้ายร่างกายโดยใช้อาวุธขู่กรรโชกทรัพย์อะไรประมาณนี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้ ผมได้รับมาเหตุการณ์หนึ่ง คือมันมีประชาชนคนหนึ่ง เป็นโจรแบบโจรจัดๆเลย คือเล่นแบบ roleplay จริงๆอ่ะคือผมก็นับถือใจมันนะคือมัน roleplay แบบจัดๆเลยมันไม่สนใจความรู้สึกนอกเกมเลย มีเด็กคนหนึ่งอายุ14ฟาร์มมาประมาณเกือบเดือน ซื้อรถคามาโชได้คันหนึ่งแต่งเต็ม น้องมันก็แบบไปขายหรือสักอย่างหนึ่งไอ้เฮียนี่เขาก็สอบโลมาเป็นโลแบบสายบิด ไอเด็กคนนั้นร้องไห้เลยอ่ะ ไอคนสอบเข้ามาเป็นตำรวจอาควาก็แบบเห็นใจทำอะไรไม่ได้กฎหมายข้อนี้ไม่มีสุดท้ายแล้ว โดนบิดแต่ทำไงได้ก็เลยต้องมา แจ้งตำรวจ กฎหมายไม่มีคุ้มครองประชาชนในเรื่องนี้ ตำรวจก็สงสารก็รวมเงินกันซื้อคืนให้น้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเพิ่มกฎหมายเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้อิงความเป็น roleplay มากที่สุดกว่านี้ก็คือ ตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปไล่เคสกดไล่ปูนเปิดไซเรนไล่วีวออะไรขนาดนี้คือเราลดการปะทะนี่เกี่ยวกับยานพาหนะระหว่างรถกับรถลดลงคารมวาจาก็อาจจะลดลงไปด้วยนะครับ ทีนี้คือสิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือการสืบสวนเพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกตื่นเต้นว่า โดนจับมากขึ้นหลบหนีมากขึ้นเพราะฉะนั้นคือตำรวจตราบใดก็ตามที่ผู้ใดมีหมายจับติดไว้ให้ใช้เฮลิคอปเตอร์สแกนออกตามหาเพราะว่าเมืองมันเรามันก็ไม่ได้เล็กๆนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เพิ่มคอนเทนต์ตรงนี้มานิดนึงครับ คุณก็อย่างที่บอก F12 มีโทรศัพท์หรือไม่มีก็ได้ครับถ่ายเอาไว้นะทีนี้ตำรวจเขาจะได้แบบมีบทบาทมากขึ้นเข้าไปอีก ทีนี้ในส่วนของสภากับแก๊งตำรวจหมอช่างอะไรครับทีนี้ก็จะอยู่ในความดูแลของน้าศิลาเหมือนเดิมนะครับถ้าแก๊งตีกัน จับก็เป็นทะเลาะวิวาทแต่ทีนี้ผมไม่รู้นะว่าการอัปเดตของสภาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างว่าคุณไปปล้นคนในสภากันเองจะมีความผิดไหมแต่สุดท้ายแล้วผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่า หลังจากนี้คือปูนเปรียบเสมือนงานขาวชนิดหนึ่ง นะครับจกได้24ชั่วโมงไม่ต้องใช้ตำรวจสักคนไม่มีพื้นที่สุ่มเสี่ยงไม่มีพื้นที่ไร้กฎหมาย ใดๆทั้งสิ้น นะครับ เราต้องเพิ่มคอนเทนต์ตรงนี้มานิดนึง มันอาจจะทำให้ดึงเวลาในการเล่นของคุณไปมากขึ้นแต่ผมว่ามันก็ไม่น่าเบื่อกับการที่แบบขับรถแล้วหนีไปหนีมานะครับ จากเหตุการณ์ที่ ผม ได้เจอมาเนี่ย feedback มาเนี่ยก็คือ ตำรวจกับประชาชนเนี่ยไล่กันรถตำรวจโหดมากอันนี้ยอมรับแล้วก็ไม่ nerf ด้วย ประชาชนที่หนีจากการงัดร้านก็หัวร้อนหงุดหงิดก็มีบ้าง แต่นี่ผมอยากจะบอกบางคนอาจจะไม่เคยลองไปงัดหรืออะไรสกรูอันนึงเนี่ยมูลค่าแต่ 500,000 ถึง 2 ล้าน เวลาตำรวจจับได้ เราไม่ได้ยึดนะครับ อันนี้ทำความเข้าใจก่อนตำรวจไม่ได้ยึดสกรูนะตำรวจอาจจะยึดแค่เงิน AED หรือว่าของผิดกฎหมายที่ได้จากการงัดร้านทุกวันนี้มันยังเดือดดาลขนาดนี้ แล้วถ้าสมมุติว่าผมให้ตำรวจยึดสกรูขึ้นมา ผมว่าต้องมีกัน ฆ่ากันตายสักฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมเอาเป็นเหมือนเดิมแล้วกัน ถ้าใครอยากจะรวยก็ฝีมือนิดนึงนะเพราะว่างัดบ้านมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เอาไปแบบนี้การปรับเปลี่ยน เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเพิ่ม bandage ให้เพราะว่าผมเชื่อว่ามันอาจจะต้องมีประชาชนที่ ไม่มี painkiller ไม่มีแก๊งแล้วอยากจะทำคอนเทนต์โดยที่ตัวเองมีอาวุธอาจจะรวมกลุ่มเพราะว่าปูนเนี่ยผมจะปิดนอกเมืองแล้วก็เปิดในเมืองใช่ไหมแล้วเราก็จะตัดทิ้ง เพราะฉะนั้น คุณที่จะได้รับเลยข้อวันนี้ก็คือ เราจะลดค่ารักษาพยาบาลของหมอลงนะครับ อาจจะไม่มากแต่ก็ลดแหละ100 50 150อะไรประมาณนี้ แต่เราจะเพิ่ม bandage ให้กับหมอ เพราะว่าผมเห็นว่าบางทีหมอแม่งก็ว่างกันเหลือเกินยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์กัน ผมก็ อ่ะโอเคเห็นว่า แก๊งจะได้ใช้ไหมใช้ได้หมดใช้ได้หมดใช้ได้ทุกคนใช้ได้หมดเพราะฉะนั้นผมก็หางานให้หมอทำหน่อยถ้าหมออยากรวยหมอแค่ไปทำ bandage มาขาย แต่ถ้าหมอไม่อยากหมอว่าปล่อยก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมันก็ต้องมีสักคนแหละที่ทำอะไรประมาณนั้นทีนี้ นะครับแล้วก็อัปเดตเรื่อง meeting เมืองนิดนึงเนื่องจากสถานการณ์โควิดมันไม่ค่อย สู้ดีนะเท่าไหร่เราทำให้เราจะต้อง ออกไปอีกแล้วนะครับผม มีคนถามว่าเล้าหมูคือนอกเมืองไหมเราจะสุดแค่เล้าหมูแล้วกัน เราจะสุดแค่กองปูนหมู หลังจากหมูลงมาในเมืองคือ เปิดให้หมดเลย นะครับ ทีนี้ เรื่องที่จะเพิ่มเติมอีกนะครับเดี๋ยวเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องกฎหมาย ถือว่าเราเข้าใจแล้วนะแล้วก็อันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมี The Masked Singer Season 2 การประกวดนะครับพอดีผมให้ ทีมงานหลังบ้านเราสั่งทำถ้วยอยู่ ถ้วยแบบเวลาเขาได้รับไอ้นั่นกันนะเคยเห็นปะ เป็นถ้วยแบบถ้วยแก้วใสๆสลัก What City 1 S เป็นชนะแชมเปี้ยนอันดับ1อันดับ2อันดับ3เดี๋ยวขอเรื่องถ้วยเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะจัดประกวดเพราะฉะนั้นใครที่กล้าแสดงออกหรือว่าคุณอยากจะมาเป็นพิธีกรอยากจะมีส่วนร่วมในงานนะครับ ติดต่อที่หมวย นะครับผมเดี๋ยวมีมวยของน้องเบลด้วย ส่วน bandage เนี่ย เพิ่มมาวันนี้ครับแต่ เพิ่มหลังจากที่ ดูไว้กับโอเวอร์ที่จะแข่งขันกันในวันนี้จบนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบเพราะฉะนั้น มีเท่าไหนใช้เท่านั้นครับวันนี้สำหรับดูไว้กับโอเวอร์นะไม่มีหลังจากนี้นะครับ คือ bandage นี่ผมจะให้ลบหลังให้ลงหลังจากที่คุณแข่งขันกันเสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวของระหว่างคุณ2ฝ่าย2แก๊งมันเนี่ยก็คือ วันนี้เท่าไหนเท่านั้นนะครับไม่ต้องมาอาศัยช่องโหว่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง โอเค bandage โดนปล้นได้ไหม ก็โดนได้ครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปคัดกรองเกี่ยวกับกฎหมายขึ้นมานิดนึงว่า กรณีคุณไปทำนู่นทำนี่แล้วโดนขโมยโดนปล้นเนี่ยมันอาจจะมี การเรียกร้องค่าเสียหายคืนได้เท่าไหร่กี่เท่ากี่เท่าผู้เสียหายยอมความไหมหรือว่าผู้เสียหายไม่ยอมความไหมอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือถ้าคนมันจะเป็นโจรอ่ะถ้าคุณปลอมตัวมิดเนี่ย ใส่ปิดหน้ากากหรือว่าไม่พูดเสียงอะไรก็ตามแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วคือ ตำรวจก็จับไม่ได้หรอกเพราะสุดท้ายเราใช้แค่ภาพหลักฐานครับเราจะไม่มีคลิปเสียงหรือวิดีโออะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมืองเราเนี่ยไม่มี deathmatch หรือว่า random deathmatch อะไรทั้งนั้น RD อะไรเนี่ยก็คือในการที่ต้องบอกกันว่าเมืองเรามันค่อนข้าง รู้จักกันเยอะแล้วก็ อย่าว่าเลยถ้าพูดแรงก็คือมันก็มักง่ายกันในส่วนหนึ่งนะครับต่อให้เขาดัดเสียงปลอมเสียงอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายคุณก็จะรู้อยู่ดีว่าตัวละครนั้นคือใคร เราก็เลยเลือกที่จะตัดกฎนี้ทิ้งไป ก็คือเจอปุ๊บใส่ได้เลยจะทงจะแทงอะไรกันได้เลยคุณก็แค่ F12 หรือไม่ก็รูปพรรณสันฐานทะเบียนรถทุกอย่างสำคัญหมดนะครับ อย่าลืมนะฮะแล้วก็ เรา bandage ที่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ 100% ครับแล้วก็อย่าลืมว่าเรามีระบบ DNA นะฮะการเล่นของประชาชนเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายเพราะว่า มันมีไฟฉายส่องเลือดไม่รู้ว่าตอนนี้เดฟยังไม่เอาออกใช่ไหมไอเรื่อง DNA อ่ะมันมีไฟฉาย
ออกไปแล้ว
เอาออกไปแล้วมันหน่วง
แล้วไม่พูดเลยไอสัตว์กูก็สาธยายไปเถอะ
เอ้ยแต่ผมแก้เดี๋ยวผมแก้
เดี๋ยวให้พี่ไดแก้แล้วเพิ่มเข้ามาทีนี้การเล่นมันก็จะสนุกขึ้นไปยิ่งขึ้นเพราะว่า มันจะมีการทำลาย DNA ได้ ถ้าสมมุติคนที่เป็นโจรเขา เล่นคอนเทนต์ปล้นหรือว่าอะไรก็ตามแต่แล้วเขาแนบเนียนเขาทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นรอยเลือดของผู้เสียหายหรือว่าการทะเลาะวิวาทอะไรกันน่ะสุดท้ายแล้วก็คือ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้มาให้เล่นกันเพราะฉะนั้นคืออยากจะให้ คุณแบบ ใช้ไอเทมในเมืองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น lockpick ยาสลบที่มัดเชือกมัดมือมัดเท้าจะปงจะปล้นขอให้เพิ่มการพูดคุยอะไรอย่างนี้เข้ามาหน่อยแล้วเราก็ลดเรื่องการปะทะระหว่างหน่วยงานทุกหน่วยงานกับประชาชนลงไป นะครับ เท่านี้ถือว่าทุกคนเข้าใจนะเดี๋ยวเราจะประกาศให้ฟังอีกทีหลังจากรีเมืองที่ Developer ของเราเพิ่มตัดปูนนอกเมืองออกไปแล้วเปิดตึกปูน เมื่อไหร่ตัดตำรวจทิ้งปรับให้เป็นงานขาปกติหลังจากรีเมืองมีผลทันทีนะไม่รู้ว่าเดฟทำนานหรือเปล่าทำนานไหมพี่ไดเซน
ไม่นาน
แน่ใจไม่นานนี่คือแบบช่วยไหมหรือว่าแบบ
ก็แค่ปิดตึกปูนใช่ไหมล่ะ
เปิดตึกปูน
เอ้ยเปิดตึกปูนเออผลิต
เปิด
เปิดตึกปูนแล้วก็ปิดนอกเมืองทั้งหมดแต่เราจะสุดที่หมูนะ
ไม่นาน
แล้วก็เอาแจ้งเตือนตำรวจออกด้วย
มันเคยทำไปแล้วมันมีทำไปแล้ว
เอาแจ้งเตือนตำรวจออกด้วย
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมช่างไม่ลืมช่างไม่ลืม ของช่างนี่ผมจะมีคือมันจะมีประชาชนส่วนกลุ่มหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าคนทั้งเมืองเห็นด้วยหรือเปล่า เขาขอให้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาขอให้มี เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาขอให้มีนั่นอะที่ล้างรถอะ ผมไม่รู้ว่าผ้าเช็ดรถอะผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรก็คือหลังจาก
ผ้าเช็ดรถผ้าเช็ดรถ ผ้าเช็ดรถ คนรักรถไง
ที่ซื้อกับช่างไปเนี่ย ทุกคนจะสามารถใช้ได้ นะครับ แล้วก็ ปรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือตอนแรกเนี่ยช่างเนี่ยเราตกลงกันไว้เนี่ย ค่าจูนรถมัน10,000ถูกไหม รวมเหล็กรวมอะไรด้วยทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันไป12,000ไม่รวมเหล็กได้ยังไงแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ตามราคาในเมืองอะนะเด็กมันราคาขึ้นเป็นธรรมดาบางคนคิด15,000โอ้ยอย่างแพง รวยรับทรัพย์กันกระจุย <coughs> เดี๋ยวเราจะมีกล่องซ่อม แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะกล่องซ่อมมาให้ช่างครับคือเราแยกแยะก่อนระหว่าง กล่องแดงเนี่ย จะซ่อมได้ทุกสภาพรถ จำไว้ก่อนว่ากล่องแดงจะซ่อมได้ทุกสภาพรถนะครับแต่กล่องซ่อมที่จะมีให้ช่างมาขายเนี่ย จะซ่อมในขณะที่ รถไม่ดับนิ่ง แต่ขึ้นชิป E รถสโลว์ รถเบาลงเสียหายแต่ยังขับได้อยู่เข้าใจไหมคุณก็ซื้อกล่องช่อมเฮียอะไรกล่องซ่อมอันนี้จากช่าง แต่ถ้าสมมติรถคุณ แต่ถ้าอันนี้รถคุณหยุดนิ่งดับแล้วพังเลยกล่องซ่อมที่จะมีขายในช่างอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ จำไว้ด้วย เพราะฉะนั้นคือต้องแยกแยะนะครับกล่องซ่อมจะมี2แบบนะครับหลังจากนี้ก็คือ กล่องแดงเนี่ยซ่อมได้ทุกสถานการณ์นะครับแต่ถ้าสมมติจะใช้กล่องที่ซ่อมกับช่างเนี่ยที่ซื้อเนี่ย มันซ่อมได้เฉพาะรถที่ไม่ได้พังสนิทนะครับ ส่วนงานดำถามว่ามีไหมมีแต่ขอ เก็บไว้ก่อนผมกลัวโดนก๊อปค่อนข้างกลัวโดนก๊อปปี้เพราะว่ามันค่อนข้างสนุกแล้วก็แปลกใหม่นิดนึง เก็บไว้ก่อนขอให้เป็นอัปเดตนะครับส่วนงานขาวอันนี้ใหม่ๆมาอยู่นะก็คือพี่ไดทำล่าสัตว์ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็คือ เป็นการใช้ปืนจริงนั่น
มันไม่เชิงขาวนะพี่ก๊อฟมันไม่เชิงขาวหมดทั้งหมดนะมันเป็นขาวทั้งดำ
มันมีทั้งขาวและ
ก็มี
ผสมกัน
ผสม
ด้วยก็คือเป็นการใช้ปืนจริงนั่นแหละแต่คือใช้เฉพาะบริเวณเกาะยิงได้แต่สัตว์ยิงคนไม่มี damage นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนหรือว่าปืนทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมดมันจะเปรียบเสมือน tier ในการทำงานถ้าคุณแบบมีระดับอย่างเช่นการตกปลาเนี่ยคุณก็ต้องมีเงินซื้อรถจำนวนหนึ่งซื้อรถ60โลหลายๆคัน120โลหลายๆคัน เข้ามาในเกาะถึงจะทำได้
แล้วอย่างนี้
ในขณะที่ คนใน Discord ก็บ่นกันทุกวันว่าราคาปลาถูกมากเลยครับโดน nerf อีกแล้วนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ แต่ ทุกวันคนในเกาะก็แน่นเอียดกันปกติผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะบ่นแต่ก็ทำเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ปรับ ก็ให้อยู่กันแบบนี้ นะครับ หลังจากนี้จะมีขายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียน เบอร์โทรศัพท์กับทะเบียนแต่เดี๋ยวผมจะเอาเลขเด็ดๆมาให้ประมูลกันก่อน ประมูลในที่นี้เงินในเมืองนะครับไม่ใช่เงินนอกเมืองนะเพราะฉะนั้น ทะเบียนรถกับเบอร์โทรศัพท์เนี่ย เป็นเงินในเมืองนะครับ เดี๋ยวขอไป list มาก่อนนะครับ โอเค รถมีประมูลอีกไหมผมยังคงยืนยันคำเดิมก็คือ รอมีวัน meeting นะครับ รอวัน meeting นะ
แล้วมีคนถามอันนี้เยอะพี่ก๊อฟรถพรมแดงมีไหม
มีแต่คือตอนนี้ไอเซนมันขี้เกียจ แต่เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมี โอเคจริงๆคืออัปเดตก็เท่านี้คร่าวๆ
อะไรครับ
คร่าวๆครับอัปเดตประมาณนี้เดี๋ยวจะมีเกี่ยวกับงานในน้ำมาเพิ่มขึ้น
ตอนนี้คนทำเหมืองเยอะหรือเปล่าถามก่อนตอนเนี้ยคนทำเหมืองเยอะหรือเปล่า
น้อย
ปรับกลับเป็นเหมือนเดิมได้ไหมพี่ได้มีล้างขุดละล้าง
ทำแล้วจะหลับ
ไอ้น้อย ไอ้น้อยๆอะกี่คนประมาณอะ
ประมูลกับพรมแดงต่างกันยังไงเดี๋ยวไว้ค่อยบอก
ตกปลาเยอะกว่า
ตกปลามากกว่าเยอะ คืออย่างที่บอกก็คือเรา คนในเมืองเนี่ยที่เขาเล่น GTA กันเนี่ย Fivem เนี่ยเรามองข้ามความเป็น roleplay ความการพูดคุยการสืบสวนสอบสวนระหว่างตำรวจกับโจรเยอะไป มองข้ามไปจนถึงแค่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเกิดการปะทะวาจาในเรื่องเกี่ยวกับการไล่เคสกัน เพราะฉะนั้นเราจะลดตรงนั้นลงนะครับ เพิ่มงานให้ตำรวจมากขึ้น ประมาณนั้น ทีนี้คือผมไม่ได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีกฎอะไรนะ เราคิดแค่ว่าปูนคืองานขาวชนิดหนึ่งครับ แต่คือคุณแค่ต้องแยกกันเองเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะให้เพิ่มปูนไปที่กองอื่นๆด้วยในเมืองให้มันเยอะขึ้น แต่ปิดนอกเมืองอย่างที่บอกแล้วก็เปิดตึกปูน เท่านี้ นะครับ อ่ะส่วนมีคนถามว่าจะมีอาวุธใหม่เข้ามาอีกไหม เดี๋ยวจะมีไม้เบสบอลสีดำเข้ามา spoil ให้ฟังคร่าวๆ แล้วก็จะมีปืน อีกกระบอกหนึ่งเข้ามา แต่เป็นปืน ยิงช็อตยิงสลบนะไม่อาจจะมี damage นิดนึงเพื่อให้ยิงแล้วยางแตก ยิงคนก็อาจจะลดแค่1 ถึง 2 ถึง 3ประมาณนั้น นะครับผม เบสบอลสีดำนี่คือตีบวกเหรอครับถ้าผมบอกเนี่ยมันก็จะเป็นการ spoil เดี๋ยวคนเขาจะเตรียมตัวกันไปในทางที่ถูก เพราะฉะนั้นขอไม่บอกแล้วกัน โอเค ตามนั้น นะครับ เท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากที่มารับฟัง เจอกันในเมืองครับ เอ้ย ทีมงานรีเมืองหน่อยสิ
ครับ
ไอเฟียจะได้จกปูนแล้ว ผมว่า กลัวจะไม่ได้จกดิ เพราะว่า1กอง cooldown 30 นาทีนะ